อ๋อดีใจด้วยนะลูกนะ ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้น
งานดีขึ้น มีโชคไหม
ดีขึ้น มีด้วยค่ะ
มีด้วย เยอะไหมลูก
ก็พอได้
พอได้เนาะโอเคมี
งวดที่แล้วพลาดไป84 ล้านจะมาให้แม่เติมโมให้ไหม
<laughs> แล้วค่ะ
กดเข้าตะกร้าไปแล้วแล้วก็ ยกเลิก
โอ้โห
ที่เขาถูก84 ล้านนะคะ
เหรอฮะ
ใช่
เสียดายจัง
เสียดายเป็นของเรา
อืมคิดไม่ออกเลยเนาะ
ใช่
โอเค
อยากสักลายมือค่ะ สามารถสักออนไลน์ได้ไหมคะสักออนไลน์เนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย อาจจะเขียนใส่กระดาษผ่านลายมือเราอาจจะได้ความรู้สึกที่ดีความมั่นใจนะคะ ผลลัพธ์ของการสักลายมือคือการที่เราได้ทั้งสีแล้วก็รอย การสักน้ำมันเนี่ยก็ได้แค่รอยระยะสั้นๆ การสักสีก็คือเห็นสีแดงและเส้นที่สักต้องสวยด้วยไม่เป็นไข่ปลานะคะ ให้เส้นออกมาสวยแล้ววางในตำแหน่งที่เรียบร้อยแล้วก็เส้นเล็ก ลองมาสังเกตผลลัพธ์ของน้องปลาลองสังเกตลายมือที่เราสักนะคะ จะบอกว่าเส้นเล็กเส้นสวยมาก ที่นี่เน้นเรื่องงานสักสีแดงนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบน้ำมันเราก็จัดให้ค่ะ ก็เลือกตามความเหมาะสมความพร้อมของลูกค้านะคะ แล้วก็สักไปแล้วถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเวลาลบเนี่ยไม่สามารถไปถอนได้ด้วยคาถาต่างๆนะคะ ต้องลบเลเซอร์อย่างเดียว อันนี้ตอบตามความจริงกับผลลัพธ์ที่มีคนไปพิสูจน์มาแล้วว่าไปถอนเท่าไหร่ก็ไม่ออกค่ะ เพราะว่าเส้นดีมันยังอยู่ เขาก็ไปลองของกันมาเนาะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ ลูกค้าป่ะลองของเองเลยคนกาญจนบุรี มันไม่ออก เพราะว่าเส้นมันยังอยู่ มันก็ปังเหมือนเดิม มันอยู่ที่เราชอบเราเชื่ออะไรค่ะ มาเจอกันค่ะ เริ่มต้นสักลายมือที่ 1,000 นะคะ ได้ผลกันเนี่ย ส่วนใหญ่จะสักสีแดงนะ ที่รีวิวกันเนี่ยแดงทั้งนั้นเลย มือแดงมือฉ่ำนะคะ ลองสังเกตดูใครที่มือแดง เส้นลายมือแดงมือแดงๆเนี่ยจะได้โชคอยู่เสมอๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมือแดงนะคะ